ช่วง Better to Know
เวลาที่คนเราติดในลิฟต์เนี่ยค่ะลิฟต์มันจะมีพัดลมระบายอากาศตัวเล็กๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็ใช้สำหรับการอยู่ชั่วคราวถ้าสมมุติว่าเราติดอยู่ในลิฟต์เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยมันทำให้อากาศที่อยู่ในลิฟต์เนี่ยลดลงเรื่อยๆแล้วก็จะมีการเพิ่มของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการหายใจออกของคนที่อยู่ในลิฟต์มันยิ่งปริมาณคนที่อยู่ในลิฟต์เยอะลิฟต์แน่นเนี่ยก็มีโอกาสคาร์บอนไดออกไซด์จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ออกซิเจนก็จะต่ำลงเร็วนะคะพอมันมีก๊าซพวกนั้นเยอะขึ้นสะสมในร่างกายก็จะทำให้หายใจไม่ออกค่ะแล้วก็สุดท้ายก็เหมือนจะมีคาร์บอนไดออกไซด์เป็นพิษภาวะการคั่งของคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือปกติในอากาศแล้วเนี่ยจะแทบไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เลยที่เราหายใจเข้าไปนะคะพอเราหายใจอากาศที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเหมือนขาดออกซิเจนเพราะคาร์บอนไดออกไซด์มันไปจับกับตัวเม็ดเลือดแดงได้ดีกว่ามันก็ทำให้เลือดที่พาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆเนี่ย มีออกซิเจนปริมาณออกซิเจนน้อยลงแล้วก็อวัยวะต่างๆก็จะขาดออกซิเจนแล้วก็จะทำงานผิดปกติมีการมีค่าความเป็นกรดในเลือดสูงขึ้นแล้วก็พอมันทำงานผิดปกติมีความเป็นกรดในเลือดสูงขึ้นก็จะทำให้ส่งผลให้มีอาการเช่นเริ่มมีอาการสับสนมึนงงวุ่นวายหรือว่าอาจจะไปถึงขั้นความดันตกช็อกแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะสำหรับภาวะกลัวที่แคบเนี่ยจริงๆเจอได้บ่อยในคนประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วไปนะคะแล้วก็จะมีการกระตุ้นได้จากหลายสาเหตุเช่นการอยู่ในรถการอยู่บนอะไรที่เป็นพื้นที่ปิดนะคะแล้วเขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนขาดอากาศหายใจทั้งที่ยังมีอากาศหายใจอยู่เพราะฉะนั้นอาการที่เขาเป็นขึ้นมาก็จะเรียกว่า panic attack ก็คือเป็นอาการที่มีอาการกลัวนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมันจะถูกกระตุ้นมากขึ้นเรื่อยๆพอเราเริ่มกลัวเราก็จะกลัวที่เราจะกลัวคือพอเรารู้ว่าเรากลัวที่แคบเราก็จะอยู่ที่แคบเราก็ยิ่งกลัวมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เขามีการหายใจเร็วขึ้นพอหายใจเร็วขึ้นก็มีการใช้ออกซิเจนมากขึ้นแล้วก็ทำให้เกลือแร่ในร่างกายผิดปกติอะค่ะจนเกิดอาการจริงๆแล้วอาจจะถึงขั้นเกิดอาการที่เรียกว่าการหายใจผิดปกติได้มีมือจีบมีชาปลายมือปลายเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่ติดอยู่ในลิฟต์แล้วถูกช่วยเหลือออกมาจากลิฟต์ได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีอาการปกติหายใจปกติหรือติดเป็นระยะเวลาไม่นานเนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาติดอยู่ในลิฟต์เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วมีการเริ่มมีการสับสนมึนงงซึ่งอาจจะเป็นจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือการขาดอากาศที่อยู่ในลิฟต์เนี่ยก็แนะนำให้เอาเขาออกมานั่งพักในที่โล่งโปร่งแล้วก็อาจจะปลดเสื้อที่มันรัดอยู่อะค่ะให้เขารู้สึกผ่อนคลายสบายขึ้นแล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นเองแต่ว่าถ้าเขาติดอยู่นานมากๆจนมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดเยอะมากเนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องเจาะเลือดดูแล้วก็ให้ออกซิเจนนะคะก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลการใช้ลิฟต์ให้ปลอดภัยนะคะก็ปกติเวลาเข้าลิฟต์เนี่ยก็คือมันจะตรงลิฟต์เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นรูไปเลยก็ระวัง step นิดนึงอย่าให้ล้มพลัดตกหกล้มนะคะอย่างที่สองก็คือว่าเวลาอยู่ในลิฟต์เนี่ยก็คือให้ พยายามหายใจเข้าออกลึกๆปกติแล้วก็จริงๆแล้วเวลาที่ลิฟต์ติดเนี่ยคืออย่า panic ที่สำคัญสุดเนาะให้สงบสติอารมณ์นะคะแล้วก็หายใจเข้าออกปกติตั้งสติให้ได้แล้วก็บอกคนรอบข้างให้ตั้งสติไว้ส่วนใหญ่ในลิฟต์เนี่ยเขาจะต้องมีพวกระบบรักษาความปลอดภัยอยู่แล้วเช่นมีปุ่มให้กดโทรศัพท์ออกไปหา ที่เคาน์เตอร์หรือว่ามีปุ่มให้กดขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะก็ให้กดไปเนาะแล้วก็อย่าพยายามงัดลิฟต์งัดประตูลิฟต์เพราะว่าจริงๆพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเวลาติดลิฟต์ก็คือในลิฟต์เองนะคะก็พยายามขอความช่วยเหลือด้วยวิธีที่เขามีอยู่ใน ในที่ปลอดภัยนะคะ
ช่วง Better to Know.